กำลังโปรแกรมกลองเลยครับผม ใช้ในการเล่นโฟกนะฮะ โปรแกรมกลองเพลงทะเลใจครับผมของคาราบาว เดี๋ยวฟังเสียงกันดูนะครับ อันนี้คือเสียงจาก เพลงต้นฉบับนะครับ อันนี้ผมตั้ง tempo ได้ไว้พอๆกับ จังหวะเพลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง play ดูนะครับ one two three four one two three four
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน
play แล้วครับ
วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย
เดี๋ยวผมเบาเพลง
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ
ลองฟังดูจังหวะกลองนะครับ
เป็นมิตรแท้
นี่ครับ ฉบับ ปะตุกตุก
เหมือนชีวิต
ผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร คืนวันอันโหดร้ายคืนนี้ตัวกับใจมีตรงกันคืนกันคืน ไม่พอดีไม่ได้เปลี่ยนแบงค์นะฮะ เดี๋ยวเป็นแบงค์แป๊บนึง สีสีวิไล อดลงทางไปไม่อยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจตาพัน คืน
แล้ววันฝันไป ไกลลิบโลกดังโลกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบก
ประมาณนี้นะฮะ ลงกลางทะเลใจ โอเคครับผม สนุกสนุกกันไปครับผมโปรแกรมกลองนะฮะ Rhythm Box ของตัว YAMAHA นะครับสวัสดีครับ